ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับร้านออมทรัพย์โมบายนะครับสำหรับ EP ที่ 16 นี้นะครับ จะมาแนะนำเรื่องของโปรแกรมนะครับ หรือว่าเว็บดาวน์โหลด ROM ที่คล้ายๆกับGoogle Drive นะครับ ที่มีชื่อว่าMega นะครับ Mega นะครับ คือถามว่า Mega คือโปรแกรมอะไรนะครับ หรือว่าเว็บไซต์อะไรนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่เขาเปิดมาเพื่อนะครับ เป็นแอปพลิเคชันด้านCloud Storage นะครับ คือหมายถึงว่า เป็นเว็บไซต์สำหรับ ฝากไฟล์โหลดไฟล์นั่นเองนะครับ คือตอนนี้ถ้าเราสมัครสมาชิกนะครับ เขาจะให้เราฟรีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า 30 จิกหรือว่า 50 จิกนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือไว้สำหรับอัพไฟล์ให้เพื่อนๆ หรือว่าอัพ ROM นะครับ อัพโปรแกรมหรืออัพคลิปนะครับ ไว้ใน Mega ตัวนี้นะครับ เพื่อสะดวกสบายในการใช้งานเพราะยุคนี้เป็นยุคที่อินเทอร์เน็ตเข้าถึงทุกพื้นที่แล้วนะครับ เรามาดูเลย เราจะเริ่มการ ใช้งานนะครับ พี่ๆเปิดหน้าต่างว่างๆขึ้นแบบนี้นะครับ เป็น Google ใช้ Google Chrome นะครับแต่ง่ายนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ MEGA นะครับ .nz นะครับ แบบนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็ enter นะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าของ Mega นะครับ Mega นะครับ Mega for Business นะครับ เราก็ทำการนะครับ create account เลยครับ create account เลยนะครับ เราก็ใส่ชื่อของเราไปนะครับ เราจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าออม ซับนะครับ นามสกุลใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อีเมลนะครับ อีเมลก็ให้กรอกอีเมลที่สามารถติดต่อได้จริง ๆ นะครับ อย่าลืม เดี๋ยวหาอีเมลผมแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าอีเมลอันเก่าผมเคยลงทะเบียนไปแล้วนะครับ มาทำการกรอกอีเมลไปนะครับ เดี๋ยวผมใช้ตัวนี้นะครับ ครับเหตุผลว่าทำไมต้องให้สมัครสมาชิกนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย ROM ที่ผมอัพให้โหลด หรือว่าพี่ๆช่างท่านอื่นอัพให้โหลดเนี่ยมีขนาด4 จิกแบบนี้นะครับ แต่ตัวโปรแกรม ถ้าไม่ลงชื่อเข้าใช้นะครับ เขาจะกำหนดให้เราดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ของเขาเนี่ยได้ประมาณ3 จิกต่อวัน แสดงว่า ROM ตัวนั้นเราก็จะโหลดไม่สำเร็จนะครับ ตัวนี้ผมก็แนะนำให้พี่ๆสมัครสมาชิกนะครับ เราใส่ Gmail ใส่ password ที่จะทำการล็อกอินเข้าไปนะครับ ครับ แล้วก็กด เขาเรียกว่ากด ยอมรับข้อตกลงอะไรพวกนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ กด create นะครับ เขาบอกว่า first นะครับ ให้ใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลด้วยนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ ครับ 700นะครับ เขาก็จะบอกว่าตอนเนี้ย ให้ไปเช็คอีเมลนะครับ ที่ส่งไปเพื่อ confirm การสมัครสมาชิกนะครับ พี่ๆก็เปิด Gmail ขึ้นมาเลยนะครับสำหรับใครใช้ Google Chrome ก็กดตรงนี้นะครับ แล้วคลิกคำว่า Gmail นะครับ ก็พี่ๆก็ใช้ Gmail ที่ส่งมาสมัครกับผมก็ได้นะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ แต่พอดีว่า Gmail ผมอันนี้ทำการสมัครสมาชิกไปแล้วนะครับ ผมก็เลยต้องใช้ Gmail อันใหม่เพื่อสมัครสมาชิกให้พี่ๆดูนะครับ จะทำการ sign in นะครับ Gmail อันเมื่อกี้นะครับ ที่ผมทำการสมัครสมาชิกไปนะครับ มันจะเข้ามาสู่หน้า Gmail นะครับ หน้า Gmail แล้วนะครับ เรามาดูนะครับ ก็จะมีในส่วนของเมลจากตัว Mega ตัวนี้นะครับ Mega ที่ส่งเมลมาเพื่อ Verify หมายถึงว่ายืนยัน Gmail นะครับว่า Gmail ตัวนี้มีที่อยู่จริงๆนั่นเองนะครับ เราก็จะบอกว่าโอเคนะครับ Verify เลยนะครับ แล้วก็ทำการเขาบอกว่า please enter your password เพื่อ confirm account นะครับ ก็จะเป็นpassword ที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะครับ กด confirm มาเลยนะครับ ผมก็จะทำการบันทึกรหัสผ่านไปด้วย เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าเป็นบัญชีที่ ไม่ได้ ถึงขั้นกับ จะต้องมีความปลอดภัยมากนักนะครับผมส่วนมากผมจะบันทึกไว้นะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยเห็นไหมครับบัญชีฟรีนะครับเขาให้เราใช้ฟรีเนี่ย50 จิกเห็นไหมครับ นะ limited นะครับเห็นไหมครับ ก็คือโหลดได้เลยนะครับ ไม่จำกัดนะครับเห็นไหมครับ แล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเดือนนะครับ เดือนละ167 บาทนะครับ ก็คือสามารถเก็บข้อมูลได้ 400 จิกนะครับ335 บาทได้2 เทราไบต์แบบนี้นะครับ มันก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนนี่ต่อเดือนนะครับ ราคาต่อเดือนแต่ผมก็เลือกที่จะใช้ฟรีก็ 50 จิกผมก็ว่า น่าจะคุ้มมากนะครับผมสำหรับพี่ๆนะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับสำหรับตัว Gmail Google Drive เขาให้เราฟรีแค่ 15 จิกแต่ตัวนี้เขาให้เราฟรี 50 จิกนะครับ สำหรับตรงนี้บางทีพี่ๆช่างเนี่ยถามเรื่องการโหลดไฟล์ Google Drive ไฟล์ Mega โหลดยังไงเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างกันนะครับ อย่างเช่นคลิป YouTube เรื่องของการปลดล็อกการลง driver นะครับ ที่ผมให้พี่ๆเข้าไปโหลดกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่า เราจะโหลดยังไงนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวหาวิดีโอแป๊บนึงนะครับ วิดีโอที่ผมลงไปก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถ้าพี่ๆว่างก็ลองเข้าไปดูนะครับผม นี่นะครับ
หัวข้อที่ 7 นี้นะครับ
ก็จะเป็นในส่วนของการปลดล็อก การลง driver เห็นไหมครับ ที่จำเป็นต้องใช้กัน ผมก็จะมีแนบลิงก์เห็นไหมครับสำหรับ Windows 10 นะครับ ลง driver เครื่องปริ้นหรือ driver มือถือไม่ได้เนี่ย โหลดโค้ดที่นี่เห็นไหมครับ ก็จะเป็นลิงก์ของ Mega ตัวนี้นะครับ ผมเราก็คลิกไปนะครับ แต่เนี้ยมันเป็นไฟล์ที่มีขนาดเล็กนะครับ ไฟล์ไม่ใหญ่แต่ถ้าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าพี่ๆต้องการโหลด ROM ที่มีขนาด4 จิกหรือว่า5 จิกขึ้นเนี่ย เราต้องสมัครสมาชิก เพราะฉะนั้นแล้วเราสมัครสมาชิกเราก็ได้ทั้งโหลดไฟล์แล้วก็ได้เรื่องของ พื้นที่ที่เราสามารถอัพ ROM อัพรูปภาพนะครับทำอะไรก็ได้นะครับ50 จิกฟรีๆนะครับผม ตัวนี้นะครับสำหรับตรงนี้ เห็นนะครับ เราเข้ามาสู่หน้าสำหรับการดาวน์โหลดแล้วผมแนะนำให้พี่ๆนะครับ ไม่ต้องเปิดตัวนี้นะครับ ไม่ต้องเปิดนะครับ เนี่ยเขาบอกว่า Transfer with Mega Desktop App นะครับ ตัวนี้ผมไม่ใช้เลยนะครับ ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ Import to Mega ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ผมจะใช้ดาวน์โหลดธรรมดานี่เลยนะครับ ดาวน์โหลดเพื่อให้มันดาวน์โหลดเข้ามาสู่หน้าจอคอมเข้ามาในคอมของเราเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆนะครับ อย่างเมื่อกี้เนี่ย ติ๊กตรงคำว่า ไอตัวเนี่ยนะผม ตรงนี้นะครับมันจะเข้าไปสู่หน้าแอปข้างล่างแล้วก็โหลดข้างล่างแล้วใช้เวลาโหลดนานมากนะครับหรือ import to เนี้ย พอเสร็จแล้วคลิกไปแล้วก็งงนะครับว่า สรุปแล้วมันไปเก็บไว้ที่ไหน เก็บไว้ยังไงนะครับแต่ถ้าเราโหลดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับจบนะครับ ดาวน์โหลด complete ปุ๊บแล้วเดี๋ยว ตัวโปรแกรมนะครับจะทำการดาวน์โหลดเข้ามาในคอมเราแสดงตรงนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับการใช้Mega นะครับ Mega นะครับ ถ้าบางทีเนี่ย ผมโยนลิงก์ ROM หรือว่าโปรแกรมให้ดาวน์โหลดพี่ๆค่อนข้างที่จะงงนะครับว่าตัว Mega โหลดยังไงนะครับไปคลิกดาวน์โหลดแล้วก็ไม่รู้ว่า มันเก็บไว้ที่ไหนยังไงนะครับก็จะเป็นการทำให้การทำงานนะครับผิดพลาดหรือว่า ดาวน์โหลดโปรแกรมไม่ได้ผมก็ต้องมา preview เข้าไปดาวน์โหลดอีกนะครับซึ่งบางทีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสียเวลานะครับก็ ผมอยากให้พี่ๆเป็นมืออาชีพสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันโหลดเข้าไปหรือยังนะครับ ยังไม่มานะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ โหลดไฟล์เสร็จหรือยังเอ่ย complete แล้วนะครับ เดี๋ยวรอ ตัวนี้สักครู่นะครับ ผมปิดไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมโหลดอีกทีหนึ่ง ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวมันจะมีการเช็ค verify ตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดแล้วก็ จะถามว่าเราจะเซฟไว้เลยหรือไม่นะครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มา
ครับมันก็จะโหลด ไฟล์ให้เราเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับว่า คลิปนี้เป็นคลิปการลง TeamView 14 นะครับ พี่ๆเข้าไปโหลดใต้คลิปตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะวิ่งดาวน์โหลดให้เรานะครับใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ อยู่ที่ขนาดแล้วก็ความเร็วของอินเทอร์เน็ตแต่ละท่านด้วยนะครับ นะครับก็จะโหลดมาให้เราแบบนี้ได้เลยนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับจะ ทำการนะครับ อัพ ROM นะครับของตัวเองนะครับอย่าง My Account เราก็คลิกไปที่ My Account เลยนะครับ เราก็คลิกที่รูปก้อนเมฆตัวนี้นะครับ เราก็ลากไฟล์ไปวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ที่เราจะอัปโหลดเลยนะครับ ตัวไฟล์ก็จะทำการ อัปโหลดสักครู่นะครับใช้เวลาในการอัปโหลดสักครู่นะครับ อัปโหลดได้ 96% แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ก็ไฟล์ตัวนี้เราสามารถส่งต่อให้เพื่อนๆได้เลยนะครับโดยการคลิกขวานะครับคำว่า get link หมายถึงว่า ส่งต่อนะครับทำลิงก์ทำการส่งต่อ get link นะครับ get link ก็จะมีคำว่า IRG นะครับ แล้วจะมีคำว่าให้เรา เป็นลิงก์ธรรมดานะครับลิงก์ธรรมดาก็ copy ตัวนี้เลย ส่งให้เพื่อนเพื่อนก็โหลดได้เลยหรือว่าจะแบบ ใส่คีย์นะครับใส่คีย์ก็ทำการcopy link ตัวนี้นะครับ link with key นะครับก็คือ copy link ตัวนี้ส่งให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆจะไปส่งต่อถ้าไม่มีคีย์นะครับถ้าไม่มีคีย์ตัวนี้นะครับเราก็ copy คีย์ตัวนี้ ส่งให้สำหรับคนที่เราอยากจะให้เขาเข้ามาดูนะครับแต่ถ้าเขา คนที่ไม่มีคีย์นะครับจะไม่สามารถเข้าได้นะครับ ถ้าไม่มีคีย์ตัวนี้จะไม่สามารถเข้าได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งนะครับ สมมติผมสมมติแล้วกันนะครับ copy link ตัวนี้นะครับ มาวางเลยนะครับอันนี้สมมติว่าเพื่อนๆได้ไปวาง มันก็จะถามคีย์แบบนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ต้อง ส่งคีย์ตัวนี้ให้เพื่อนๆไปด้วยนะถ้ามาใส่คีย์ตัวนี้นะครับ ว่าง มันถึงจะเข้าไปโหลดได้นะครับ ถ้าไม่มีคีย์ตัวนี้มันก็จะโหลดไม่ได้นั่นเองนะครับสำหรับการแนะนำนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรมตัว Mega นะครับสำหรับการดาวน์โหลดไฟล์การอัพไฟล์ขึ้นไดรฟ์นะครับ ตัวนี้ดีมากๆเลยครับ ใช้ฟรี 50 จิกนะครับ ตัวนี้ผมอัพโหลดไป 22 เมกเองนะครับ ไฟล์ไอตัวติดตั้ง Gmail เมื่อกี้นะครับ สำหรับ วิท่านใดนะครับ ถูกใจนะครับ ชอบกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ถ้ามี EP ใหม่เกี่ยวกับการแนะนำการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ เกี่ยวกับงานซ่อมมือถือเนี่ย ผมก็จะอัพไว้ให้นะครับ ผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
สักไฟร้านน้องสาวมาไวเย้